คุณเคยเดินไปตามร้านอาหารริมทาง หรือแผงขายของสดในตลาด แล้วสงสัยไหมคะว่าทำไมแม่ค้าพ่อค้าไทยต้องเอาถุงพลาสติกใส่น้ำหรือขวดน้ำเปล่า มาห้อยไว้หน้าร้านเต็มไปหมด บางคนอาจจะคิดว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือเปล่า หรือเป็นแค่การตกแต่งร้านแบบแปลกๆ แต่เชื่อไหมคะว่า เบื้องหลังถุงน้ำใส ๆ เหล่านี้ มันคือปรากฏการณ์ต่างชาติอึ้ง ที่นักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านกีฏวิทยาจากทั่วโลกต้องหยุดมอง เพราะมันคือการใช้หลักการ Optics หรือทัศนศาสตร์ขั้นสูง มาแก้ปัญหาความสะอาดด้วยต้นทุนศูนย์บาท วันนี้สงสัยจนต้องเล่า จะพาไปถอดรหัสกันค่ะว่าทำไมคนไทยถึงฉลาดใช้เลนส์น้ำมาสยบแมลงวันได้แบบที่ห้องแลบยังต้องยอมกราบ เรามาเริ่มกันที่ความอึ้งแรกที่วิศวกรและนักฟิสิกส์ต่างชาติต้องก้มหัวให้ คือเรื่องของกลไกการหักเหแสงที่มีความซับซ้อนกว่าที่ตาเห็นค่ะ ในสายตาคนไทยเราแค่อยากไล่แมลงวันไม่ให้ตอมอาหาร แต่ในสายตานักฟิสิกส์ต่างชาติ เขาบอกว่านี่คือการสร้างอาวุธรบกวนสัญญาณที่ทรงพลังที่สุดชิ้นหนึ่งเลยนะคะ เพราะดวงตาของแมลงวันเป็นแบบดวงตารวม หรือ compound eyes ที่ประกอบด้วยเลนส์ขนาดจิ๋วหลายพันอัน ที่ไวต่อการเคลื่อนไหวและแสงมาก พอมันบินเข้ามาใกล้ถุงน้ำที่ห้อยอยู่ แสงแดดที่ส่องผ่านน้ำในถุง จะเกิดการหักเหและกระจายตัวออกไปทุกทิศทางเหมือนเลนส์นูนทำให้ภาพที่แมลงวันเห็นจากที่ควรจะเป็นร้านอาหารจานโปรด กลับกลายเป็นแสงวูบวาบขนาดใหญ่ที่สั่นไหวไปมาเหมือนสัตว์ประหลาดดวงตายักษ์ จนมันเกิดอาการสับสนและต้องบินหนีไปทันที ฝรั่งเขาอึ้งมากนะคะ ว่าคนไทยรู้จักใช้หลักการหักเหของแสง มาสร้างเขตปลอดแมลงได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีอันตรายแม้แต่หยดเดียว และความอึ้งต่อมาที่ทำเอาชาวตะวันตกต้องกราบในไอเดีย คือสิ่งที่เรียกว่าการออกแบบเลนส์สด หรือ Fresh Lens Design ค่ะ ปกติฝรั่งเขามักจะแก้ปัญหาแมลงด้วยเครื่องดักแมลงไฟฟ้าแรงสูงราคาแพง หรือสเปรย์ฆ่าแมลงที่มีสารพิษตกค้าง แต่คนไทยเราใช้เพียงขยะพลาสติกกับน้ำประปา มาสร้างเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพไม่แพ้กัน นักออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างชาติเขาบอกว่า นี่คือสุดยอดของ low tech แต่ intelligent ค่ะ เพราะน้ำในถุงมีความยืดหยุ่น เมื่อลมพัดแม้เพียงเบาๆ ถุงน้ำจะไหวไปมาทำให้ทิศทางการหักเหของแสงเปลี่ยนไปตลอดเวลา แมลงวันจึงไม่สามารถปรับตัว หรือคุ้นชินกับแสงเหล่านั้นได้เลย นี่คือระบบป้องกันภัยที่อัปเดตตัวเองได้ตลอดเวลาด้วยพลังงานลมธรรมชาติแท้ๆ ซึ่งเทคโนโลยีราคาแพงบางอย่างยังทำไม่ได้ขนาดนี้เลยค่ะ ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือเรื่องจิตวิทยาการแก้ปัญหาแบบศูนย์บาท หรือ zero cost ค่ะ ในยุคที่โลกกำลังตื่นตัวเรื่องความยั่งยืนและการลดขยะพลาสติก แต่แม่ค้าไทยเรานำถุงพลาสติกเหลือใช้ มาทำเป็นเลนส์ไล่แมลงมานานหลายสิบปีแล้ว ต่างชาติเขาอึ้งว่าทำไมคนไทยถึงมีความเข้าใจในพฤติกรรมสัตว์ที่ลึกซึ้งขนาดนี้ เราไม่ต้องเรียนจบปริญญาโทด้านกีฏวิทยา แต่เราสังเกตธรรมชาติ จนรู้ว่าอะไรคือจุดอ่อนของศัตรูตัวจิ๋ว แล้วนำของใกล้ตัวมาประยุกต์ใช้ได้อย่างโคตรอัจฉริยะ จนตอนนี้บล็อกเกอร์สายวิทยาศาสตร์ในยุโรปและอเมริกา เริ่มเอาวิธีถุงน้ำไทย ไปทดลองใช้ในสวนหลังบ้านและร้านคาเฟ่ของเขา แล้วก็ต้องอึ้งกันทั่วหน้า เพราะมันได้ผลจริงอย่างไม่น่าเชื่อ จนมีการตีพิมพ์บทความในวารสารต่างประเทศ เพื่อวิเคราะห์เรื่องนี้อย่างจริงจังเลยทีเดียว นอกจากเรื่องแสงแล้วยังมีอีกมุมหนึ่งที่นักบีววิทยาต่างชาติวิเคราะห์ไว้น่าสนใจมากค่ะ เขาบอกว่าน้ำในถุงพลาสติก เมื่อโดนแสงแดดและลมพัด มันจะสร้างภาพสะท้อนที่ดูเหมือนการเคลื่อนไหวของน้ำในธรรมชาติ ซึ่งแมลงวันมีสัญชาตญาณระวังภัยจากน้ำอยู่แล้ว เพราะถ้าปีกมันเปียกน้ำนั่นหมายถึงความตาย การเห็นถุงน้ำที่สั่นไหวอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นการส่งสัญญาณเตือนภัยระดับสัญชาตญาณดิบให้มันถอยห่างออกไปเลยทีเดียว นี่คือการใช้จิตวิทยาขั้นสูง สยบสิ่งมีชีวิตที่น่ารำคาญที่สุดอย่างแยบยลที่สุดค่ะ สิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดในตอนนี้ คือภูมิปัญญาด้านบ้านนี้กำลังกลายเป็นกรณีศึกษาในการจัดการสุขอนามัยแบบยั่งยืนระดับโลกค่ะ เราเริ่มเห็นรายงานจากสื่อต่างชาติ ที่ยกย่องว่าวิธีไล่แมลงวันของคนไทย คือวิธีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สุด เพราะนอกจากจะลดการใช้สารเคมีแล้ว ยังช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้มหาศาล ต่างชาติเขาอึ้งว่า คนไทยมีวิสัยทัศน์เรื่อง Green Solution วางอยู่ตามแผงหมูปิ้ง และร้านก๋วยเตี๋ยวริมทางมาตั้งนานแล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปป่าวประกาศให้ใครรู้ นี่แหละค่ะคือความเหนือชั้นของสมองคนไทย ที่ใครก็เลียนแบบได้ยาก แม้แต่บริษัทกำจัดแมลงยักษ์ใหญ่บางแห่ง ยังเริ่มหันมาศึกษาการใช้แสงและเงาในทิศทางนี้ แทนการใช้สารพิษมากขึ้นด้วยค่ะ ความลับสุดท้ายที่ทำให้ถุงน้ำไทยสยบโลกได้ คือเรื่องของการสังเกตและความละเอียดอ่อนของพ่อค้าแม่ค้าไทยค่ะ การเลือกความใสของน้ำ การเลือกขนาดถุงที่พอดี และที่สำคัญที่สุด คือการเลือกตำแหน่งการแขวนให้โดนแสงแดดในมุมที่ถูกต้อง เพื่อให้เกิดเลนส์รวมแสงที่แม่นยำที่สุด ทั้งหมดนี้คือองค์ความรู้ที่ส่งต่อกันมาแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน ซึ่งฝรั่งเขาบอกว่านี่คือ material science ที่ผสมผสานกับทัศนศาสตร์ได้อย่างลงตัวที่สุด มันคือหลักฐานที่ยืนยันว่า ความฉลาดที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องเกิดในห้องแอร์ แต่มันเกิดจากการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และรู้จักใช้สมองเพื่อความอยู่รอดอย่างสร้างสรรค์ และชาญฉลาด สุดท้ายนี้ ในขณะที่บางคนอาจจะมองว่าถุงน้ำใสๆหน้าร้าน มันดูรกหูรกตา หรือดูไม่ทันสมัย แต่อยากให้ลองภูมิใจเถอะค่ะว่า สิ่งที่เราเห็นจนชินตานี่แหละ คือเลนส์อัจฉริยะที่โลกกำลังทึ่ง มันคือสัญลักษณ์ของความเก่งกาจในการเอาชนะปัญหาด้วยวิธีที่เรียบง่ายที่สุด แต่ได้ผลที่สุด คราวหน้าถ้าคุณเดินผ่านร้านที่มีถุงน้ำห้อยอยู่ ลองสังเกตการเดินทางของแสงผ่านถุงน้ำนั้นดูนะคะ แล้วคุณจะพบว่าความอัจฉริยะที่ฝรั่งต้องกราบไหว้มัน แขวนอยู่ตรงหน้าเรานี่เองจริง ๆ ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยเห็นวิธีไล่แมลงวันแบบไหนที่แปลกและล้ำกว่าถุงน้ำบ้างไหม หรือเคยเอาวิธีนี้ไปโชว์ให้เพื่อนต่างชาติดูแล้วเขาอึ้งจนอ้าปากค้าง เหมือนที่ฉันเจอมาบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาแชร์ความภูมิใจและประสบการณ์ของคุณกันหน่อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ บอกให้โลกได้รู้ว่าคนไทยน่ะ มีหัวใจนักวิทยาศาสตร์ และมีสมองระดับนวัตกรมาตั้งนานแล้วสำหรับคลิปนี้สงสัยจนต้องเล่า ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ